ครับสวัสดีครับผมช่างเปียกทีมอาจารย์โจ้ E แปดห้า หัวข้อนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง กรองน้ำมันเชื้อเพลิง หรือกรองเบนซิน ก็คือ fuel filter นะฮะ หน้าที่ของกรองเบนซิน ก็ทำหน้าที่ดักเอาสิ่งสกปรกต่างๆที่อยู่ในถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย กั้นไว้นะฮะก่อนที่จะส่งไปยังหัวฉีดนะฮะ ต่อไป คุณสมบัติที่ดีของกรองน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เราควรใช้อะไหล่แท้ ของรถแต่ละรุ่นนั้นๆนะฮะเพราะอะไหล่แท้เนี่ย สามารถจะกรอง สิ่งสกปรกได้ละเอียดกว่านะ แล้วก็ กรองต้องไม่ตันนะครับ กรองตันหรือไม่ตันสามารถตรวจสอบได้โดยการใช้ เกวัดความดันของน้ำมันเชื้อเพลิงในระบบ หากอุดตันเนี่ยก็จะทำให้สตาร์ทติดยาก เดินเบาไม่เรียบเร่งอาจจะสะดุดนะครับ ไม่มีกำลังและสุดท้ายหัวฉีดก็จะตันเร็วนะครับกรองน้ำมันเชื้อเพลิงมีกี่แบบ ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเป็น กรองเชื้อเพลิงที่อยู่ในถัง นะแล้วก็กรองเชื้อเพลิงที่อยู่นอกถังข้อต่อไปการดูแลการดูแลรักษา เราควรเปลี่ยน กรองเบนซินเนี่ย ตามที่คู่มือกำหนด บางรุ่นก็ให้เปลี่ยนทุกๆ สองหมื่น กิโลหรือ สี่หมื่น กิโล หรือบางรุ่นก็ แปดหมื่น กิโลนะครับขอให้ดูตามคู่มือกำหนด แล้วก็หลีกเลี่ยงการเติมน้ำมันจากปั๊ม ที่ไม่มีคุณภาพอาจจะมีน้ำปนมาในเนื้อน้ำมันได้ข้อต่อไปว่าทำไมต้องเปลี่ยนกรองเบนซิน ข้อหนึ่งน้ำมันที่เติมจากปั๊มที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ย ในถังอาจจะมีสิ่งสกปรกเช่น สนิม หรือว่าน้ำที่เกิดจากการควบแน่น สะสมอยู่ในถังได้ก็จะเป็นคราบโคลนนะฮะ ข้อสอง <coughs> เมื่อกองเบนซินเนี่ยสะสมสิ่งสิ่งสกปรกมานานๆเนี่ย ก็จะทำให้แรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงตก จึงเป็นเหตุทำให้การจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง ไม่เพียงพอก็จะทำให้ เครื่องยนต์มีปัญหา ข้อสาม ถ้ากองเบนซินตันหรือสกปรกมากๆสิ่งสกปรก ก็จะเล็ดลอดมาตันที่หัวฉีดก็จะได้ทำให้หัวฉีด มีปัญหาด้วยเหมือนกัน อ่าครับ อ่าเรื่องกรองน้ำมันเชื้อเพลิงผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ผมช่างเปียกทีมอาจารย์โจ้ E แปดห้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ